เสื้อสายเดี่ยว เสื้อกล้ามวงแขนกว้างเกินไปสามารถทำให้มันเล็กลงได้
เรา
ขั้นแรกให้จัดแนวตะเข็บไหล่ หาจุดศูนย์กลาง ใหญ่เท่าไหร่ให้ทำเครื่องหมายไว้ หาอีกเส้นที่แข็งแรงและเหนียวกว่า เอาตะเข็บมือเราออก ร้อยเข็มก่อนแล้วค่อยๆได้ เข็มออกมาจากด้านในและด้านนอก จากนั้นไปที่ระยะกลางประมาณ1เซนติเมตรแล้วขึ้นไป1เข็ม ให้มันเดินไปตรงกลางแล้วลงไปอีก1เข็ม ให้มันเดินไปตรงกลางแล้วขึ้นเข็ม วนเข็มนี้ไปเรื่อยๆเพื่อเย็บมัน การฝังเข็มนี้เป็นหนึ่งในการฝังเข็มหูข้าวสาลีของเรา ปกติเหมือนเราคอเสื้อใหญ่ไปทำให้มันเล็กลง เสื้อผ้าหลวมและอ้วนทำให้มันผอมลง เราทุกคนสามารถใช้วิธีเข็มนี้เพื่อเปลี่ยนให้มันเปลี่ยนแล้วสวยมาก หากคุณต้องการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดูดี เราต้องใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่นี่ คือเวลาเราขยับเข็มระยะห่างระหว่างเข็มต้องเท่ากัน เมื่อเราเย็บเองที่บ้าน ได้ต้องใช้ด้ายที่แข็งแรงกว่า ด้ายสีเดียวกับเสื้อผ้าไปเย็บให้มัน เข็มต้องใช้เข็มเหล็กที่คมกว่า มันง่ายกว่าที่จะทำงานเย็บปักถักร้อย เย็บมันไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เราทำเครื่องหมาย หลังจากเย็บเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้ เพื่อนๆทั้งหลายลองดูที่บรรทัดนี้ที่ฉันใช้ มันเป็นสายเฉพาะคาวบอยที่แข็งแรงมาก ฉันใช้เข็มขนาดใหญ่นี้เพื่อเจาะรูเข็ม ปลายเข็มคมมาก คุณเห็นกางเกงยีนหนาๆแบบนี้ไหมฉันไม่มีปลอกมือติดมือด้วยซ้ำ มัดมันเหมือนมัดสำลีเจาะมันทีละชั้น ไม่ติดขัดและเข็มจะผ่านได้ต่อไป ไม่ใช่เข็มเหล็กขนาดเล็กที่เรามักใช้ ผ้าที่หนากว่าเล็กน้อยจังหรือหัก แล้วขนาดของเข็มนี้เข็มแต่ละอันเป็นเข็มเหล็กที่มีจมูกใหญ่และรูเข็มใหญ่ แหลมมากตัวเข็มสว่างและเรียบเนียน แล้วขนาดและมีทั้งหมด 5 ขนาด ตัวที่ใหญ่ที่สุดยาว 8.9 เซนติเมตร เย็บผ้านวมขนาดใหญ่ 10 ปอนด์และ 8 ปอนด์ของเราได้อย่างง่ายดาย เข็มปักที่เล็กที่สุดยาว 4 เซนติเมตร เช่นเดียวกับสายตาสั้นและสายตายาวตามอายุของเรา เราใช้เครื่องร้อยด้ายของเรา เข็มเหล็กหลอดเดียวขนาด 5 ขนาด 25 แท่งเรืองแสงใส่ขวดจริงให้เรา พี่สาวของเราที่มักจะทำงานเย็บปักถักร้อยและชอบเหงื่อออกจะส่งปลอกนิ้วอีก 2 อันมาให้เรา เครื่องล้อด้ายสแตนเลสรุ่นปรับแต่งเองแถมอีก 2 อันให้เรา อันนี้เป็นเครื่องตัดไหมขนาดใหญ่มีหัวแหลมและหัวกลม ปกติใช้เปิดรังดุม แกะกล่องพัสดุหรือซองพัสดุแกะได้หมด หรือล้อตะเข็บเสื้อผ้าเลือกได้ และหัวกลมแล้วดันเข้าไปข้างในแล้วเปิดออก คมและใช้งานง่ายมาก ได้อีกอัน ปกติเราทำงานปักที่บ้านเรายังใช้ด้ายชนิดนี้อยู่หรือเปล่า ด้ายชนิดนี้บางไป ดึงแล้วจะขาด ไม่ต้องใช้อีก ด้ายนี้เป็นด้ายเดนิมที่ฉันใช้เย็บผ้าบ่อยๆ เย็บเสื้อผ้าและผ้านวมมีความแข็งแรงมาก มีทั้งหมด 3 สีฉันจะส่งอีก 3 ม้วนให้เรา วันนี้เข็มเหล็ก 1 หลอดและที่ตัดไหม ปลอกนิ้ว 2 อันและร้อยด้าย 2 อัน บวกเส้น 3 ม้วนราคาเพียงหลักสิบ ได้ทั้งชุด 34 ชิ้น เพื่อนสนใจกดสั่งได้ เมื่อเราดึงแขนเสื้อแบบนี้มันก็จะเล็กลง ข้างในให้มันพันเป็นปม ตัดด้ายส่วนเกินให้มัน ลองมาดู1เอฟเฟกต์หลังจากแก้ไข สวยมาก เรียบง่ายและสวยงาม เพื่อนๆที่ชอบก็ลองทำดูนะคะ